สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
อย่าลืมนะครับ พบกับเราสองคนได้เป็นประจำทาง Home Buyer Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด ผมสุเมธสมควรครับ
และแนววรวิตาจันหุนค่ะ เรามาเจอกันนะคะไลฟ์สดๆ แบบนี้นะคะที่ Facebook Fanpage นะคะของ home.co.th ถ้าหากว่าใครกำลังชมเราตอนที่ไลฟ์กันอยู่นะคะก็คือในวันเสาร์เวลา 10 โมงครึ่งเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมตอบให้ทันที หรือว่านอกเหนือจากนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะชมได้นะคะผ่านทางช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะที่ Home Buyer Guide TV นั่นเอง
แนนจำได้ไหมว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านอัจฉริยะของบริษัท NC Group เนี่ยแหละ คือทาง NC Group เนี่ยเขาร่วมกับ
โอ้จำได้
SCG พัฒนาบ้านที่เป็นบ้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืม
และที่สำคัญเนี่ยเขาได้นำเอานวัตกรรมใหม่ของ SCG คือ SCG Elder Care Solution มาใช้ในบ้านหลังนี้
ใช่
หัวใจสำคัญของเขาก็คือเขาจะออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็ติดตั้งผลิตภัณฑ์เนี่ยรวมทั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
อืม
สะดวกสบายในการใช้ชีวิตในบ้านได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวันในบ้านเนี่ยแหละ
ใช่ ก็คือว่ามองไปแล้วเนี่ยทาง NC เนี่ยเขาตีโจทย์แตกมาก เพราะเขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยสังคมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์กับการอยู่อาศัย แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นวัตกรรมของ Elder Care อย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีอีกหลายๆนวัตกรรมที่ทาง NC เนี่ยเลือกหยิบมาใช้ เพื่อที่จะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ทีนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการที่ชื่อว่าชามของ NC Group เขาซึ่งอยู่ทางด้านของตอนเหนือทางแถวลำลูกกาอยู่ในสนามกอล์ฟ
ถูกจำได้ โอ้ชอบมาก
สำหรับปีนี้เนี่ยนวัตกรรมนี้ที่ NC ร่วมกับ SCG ในการพัฒนาเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ย NC launch แบบบ้านไปที่โครงการใหม่ที่ชามเนี่ยแล้วก็กลุ่มเป้าหมายระดับบนเนี่ยให้การตอบรับกับบ้านรุ่นนี้ดีมาก
ค่ะจำได้
เพราะว่า ต้องยอมรับว่าสำหรับครอบครัวที่เป็นครอบครัวนักธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งมีฐานะเนี่ยปกติแล้วก็จะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ซึ่งจะมีหลายเจเนอเรชันอยู่ในครอบครัวฉะนั้นแน่นอนว่า
อืม ค่ะ
ในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์นี้ก็เลยโดนใจนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เป็นมีงบประมาณในการซื้อบ้านหลังใหญ่มาก
อืม ค่ะ
NC Group ก็เลยเอาแนวคิดนี้มาพัฒนาบ้านในโครงการ NC Royal ปิ่นเกล้าซึ่งเราอยู่กันที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะให้ได้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักธุรกิจที่มีในครอบครัวเนี่ยมีหลายเจเนอเรชันอยู่ในครอบครัว
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้เห็นนวัตกรรมดีๆนะคะที่ตอบโจทย์กับการอยู่อาศัย รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับโครงการวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ NC Royal ปิ่นเกล้านั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับ location ในย่านนี้กันก่อนดีกว่านะคะในช่วงของ Location Review ค่ะ
Location Review สนับสนุนโดย งาน Home Bio Focus at Central Plaza ลาดพร้าว พบกัน 2-8 กุมภาพันธ์นี้
ช่วงของ Location Review วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะกับที่ตั้งของโครงการ NC Royal ปิ่นเกล้าค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะเขาเนี่ยอยู่ที่ถนนทวีวัฒนา กาญจนาภิเษก15 ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่ใกล้กับจุดตัดของถนนตัดใหม่พรานนกพุทธมณฑลสาย 2 แล้วก็จุดที่โดดเด่นก็คือว่าจากตรงนี้เนี่ยระยะห่างไปที่ถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยจะมีระยะห่างแค่ประมาณ 700 เมตรเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดเราใช้ทางถนนกาญจนาภิเษกเนี่ย
ค่ะ
สมมุติถ้าเรามาจากในเมืองเนี่ยเอามาจากในเมืองที่ทางตรงเลยนะก็เข้ามาจากข้ามสะพานปิ่นเกล้ามาหรือข้ามสะพานพระราม8มาแล้วก็วิ่งลอยฟ้ายกระดับมาเลยนะวิ่งตรงมาเนี่ยเราก็มาลงที่ถนนกาญจนาภิเษก
ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยเราก็เลี้ยวเข้าถนนกาญจนาภิเษกที่ทางไปทางบางแค
ค่ะ
แล้วก็เลือกเกิกม้าที่2 พอเกิกม้าที่2เราขึ้นเกิกม้ายูเทิร์นกลับมาแล้วเนี่ยพอลงปั๊บเนี่ยวิ่งมาหน่อยเดียวเนี่ยจะมาเจอถนนตัดใหม่เนี่ยแหละพานนกพุทธมณฑลสาย2เนี่ยแหละพอถึงจุดเนี้ยทางเข้าถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษก15เนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตัดใหม่แล้วก็ไปวนใต้ถนนตัดใหม่นิดนึงแล้วก็ถึงปากถนนของทวีวัฒนากาญจนาภิเษก15เนี่ยแล้วเราก็เข้าถนนกาญจนาภิเษกทวีวัฒนากาญจนาภิเษก15เข้ามา 700 เมตรก็ถึงโครงการขวามือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้คือมาจากฝั่งของกาญจนาภิเษก
ถูกต้อง
คราวนี้ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่มาจากทางพุทธมณฑลสาย 2 อันนี้นี่ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือ
ทางนี้น่าจะสะดวกกว่า
มุ่งหน้าตามทางพุทธมณฑลสาย 2 มาเลย จุดสังเกตง่ายๆก็คือว่านับแยกไฟแดง นับไปเรื่อยๆ พอมาถึงแยกไฟแดงที่3เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย เพราะว่าตรงบริเวณของแยกไฟแดงที่3เนี่ยแหละ ก็คือบริเวณที่เป็นทางเลี้ยวเข้าถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษก15เนี่ยแหละ
ต้องยอมรับว่าทำเลกาญจนาภิเษกพุทธมณฑลสาย2เนี่ยปัจจุบันนี้เจริญมากแล้วก็
ค่ะ
เรามีทางเลือกในการจะเข้าเมืองได้หลายเส้นทางนะเอาอย่างง่ายๆกีแนนบอกไปเรื่องของถนนตัดใหม่พานนกพุทธมณฑลสาย2ถูกไหมซึ่งก็หมายความว่าจากโครงการเนี่ยสามารถจะใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยเข้าตรงสู่สามแยกไฟฉายแล้วก็เข้าไปถึงศิริราชในตอนเมืองในเมืองข้างในเนี่ยได้ในเวลาแค่10
อืม ค่ะ
นาทีเองเพราะว่าเป็นถนน้เส้นตรงตัดตรงเข้าไปเลยนะ
โอ โอ้เยี่ยมเลย
อันนี้เป็นเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราเลือกใช้ถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งไปทางปิ่นเกล้าแล้วก็เลยปิ่นเกล้าไปหน่อยหนึ่งก็จะไปถึงจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกถูกไหมก็ใช้
ค่ะ โอ้โฮ
ทางด่วนนี้สามารถจะเข้าเมืองได้อีกทางหนึ่งซึ่งคาดว่าจะใช้ได้ประมาณ
เข้าเมืองสบาย
2563 ก็คือว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งสถานีสุดท้ายจะอยู่ตรงเดอะมอลล์บางแค
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นสถานีหลักสองซึ่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงนี้จะเป็นช่วงหัวลำโพงมาบางแค คาดว่าจะเสร็จปี 2563 เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะขับรถไปตรงเดอะมอลล์บางแคใช่ไหมแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเข้าเมืองได้เลย
อืม
ถึงหัวลำโพงแล้วเนี่ยเราสามารถจะเชื่อมกับ MRT ก็ได้ใช่ไหมต่อเนื่องไปถึง BTS ได้เลยสะดวกสบายมาก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่อยู่อาศัยในโซนนี้เนี่ยตอนนี้ถึงบูมมากๆเพราะว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ยโอ้โหมีทางเลือกเยอะแยะเหลือเกินนะคะจะไปทางรถส่วนตัวจะขึ้นทางด่วนจะไปรถไฟฟ้าเดี๋ยวอนาคตอีกแป๊บเดียวก็ได้ใช้กันแล้วนะคะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างดีกว่าในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะเอาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือสำหรับว่าเย็นๆอยากจะไปทานข้าวกับครอบครัวเดินชิลๆเนี่ยใกล้ๆตรงนี้ตรงวงแหวนปิ่นเกล้าก็จะมี community mall ที่ชื่อว่า The Paseo อันนี้ก็รวมทุกอย่างอยู่แล้วหรือถ้าหากว่าไปทางวงแหวนบางแคเนี่ยก็มี The Mall บางแคอันนี้ก็ไปช็อปกันได้แบบสบายๆเหมือนกันแอร์เย็น
ทีนี้มาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง
ๆค่ะ
โรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในย่านนี้โรงเรียนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เอกชนดังๆก็เยอะหลายโรงเรียนโรงเรียนนานาชาติก็มี แต่ว่าเอาที่ดังที่สุดแล้วกัน ก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
โอ้โหดังจริง
ซึ่งดังมากในย่านนี้แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการเลย
ใช่
เพราะว่าอยู่บนเส้นถนนพุทธมณฑลสาย 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสาย
ค่ะ
2 นี่ลัดไปนิดเดียวถึงเลย
เยี่ยมเลย
นะส่วนโรงพยาบาลเนี่ยมีทั้งฝั่งปิ่นเกล้าแล้วก็ฝั่งบางแคเลย ฝั่งปิ่นเกล้านี่คือโรงพยาบาลธนบุรี 2 ซึ่งจะถึงก่อนพุทธมณฑลสาย
ค่ะ
2 หรือว่าถ้าเกิดออกพุทธมณฑลสาย 2 เราเลี้ยวเข้าเมืองเนี่ยก็จะเจอโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคก็สะดวกเหมือนกัน
เนี่ยแหละค่ะจัดเต็มนะคะในเรื่องของ location กันไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาดูแนวคิดในการพัฒนาโครงการกันบ้างดีกว่านะคะขึ้นชื่อว่า NC Housing แล้วรับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาติดตามกันต่อในช่วงของ Project Review ค่ะ
Project Review สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะเดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับโครงการที่น่าสนใจวันนี้ค่ะ NC Royal ปิ่นเกล้านั่นเองนะคะซึ่งสำหรับโครงการนี้คุณผู้ชมเป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ทั้งโครงการเลยนะคะทั้งโครงการเนี่ยมีพื้นที่ 26 ไร่ แต่ว่ามีจำนวนยูนิตอยู่เนี่ยเพียงแค่ 60 ยูนิตเท่านั้นเองถามว่าทำไมที่เยอะขนาดนี้มีจำนวนอยู่แค่นี้เพราะว่าแต่ละหลังเนี่ย2ชั้นก็จริงแต่เป็น 2 ชั้นที่ลงบนที่ดินเนี่ยตั้งแต่
แปลงใหญ่
100 ตารางวาขึ้นไปแปลงใหญ่แบบจัดเต็มเลยนะคะแล้วก็สำหรับโครงการนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกันก็คือโซน A โซน B แล้วก็โซน C แต่ว่าในส่วนที่วันนี้เรามารีวิวกันเนี่ยก็คืออยู่ในโซน C ซึ่งโซน C เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 20 ยูนิตด้วยกัน ความพิเศษก็คือว่าเป็นโซนของบ้านนวัตกรรมด้วย ซึ่งเดี๋ยวพี่เมธเนี่ยต้องมาให้รายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไร และสำหรับโครงการนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่พัฒนาโดยบริษัท NC Housing จำกัดมหาชนค่ะ
ก็อย่างที่เราบอกกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการเรื่องของคอนเซปต์ Elder Care Solution ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเฟสสุดท้ายนะที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นเฟสสุดท้ายแล้วก็มีจำนวนบ้านที่เป็นบ้านสร้างก่อนขายอยู่ทั้งหมดแค่
ค่ะ อืม 20 ยูนิตเท่านั้นเอง
20 หลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่สร้างในเฟสนี้เนี่ยเขาก็เอาแนวคิดเรื่อง Elder Care Solution มาใช้เลย
ค่ะ
หลักการก็คือว่าเขาจะพัฒนาออกแบบตัวบ้าน วัสดุอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ติดตั้งในตัวบ้านเนี่ยเพื่อจะรองรับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถเข็น
ค่ะ
เพื่อจะให้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในประจำวันในบ้าน แล้วก็ปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดอันตรายร้ายแรงกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นในบ้านด้วย
อืนี่น่าสนใจมากๆนะคะในแง่ของคอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เมธยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมว่ามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่จะตอบโจทย์กับ
อ๋อโอเค
Elder Care Solution
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ Elder Care Solution เนี่ยเรื่องแรกเลยนะก็คือเรื่องของการปกป้องไม่ให้ผู้สูงอายุได้รับการกระทบกระเทือนที่รุนแรง จากการที่อาจจะเนื่องจากร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะมีการล้มบ้างใช่ไหมก็คือว่าเขาจะใช้พื้นเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
soft floor
ซออืม
พื้น soft floor เนี่ยก็จะช่วยลดแรงกระแทกในกรณีที่ผู้สูงอายุล้มลงไปกระแทกกับพื้น
ค่ะ
อันนี้เขาจะติดตั้งอยู่ในตัวบ้านเลย
อืม
อันนี้เรื่องแรก
ค่ะ น่าสนใจ
เรื่องที่2ก็คือว่าในเรื่องของสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีระบบชำระอัตโนมัติ ซึ่งจะรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ยึดเกาะกรณีที่จะต้องใช้งาน
อ้อ ค่ะ
ในการเข้าห้องน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุก็จะได้รับความสะดวกสบายในการที่จะใช้งานสุขภัณฑ์ได้
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องที่ 2
เยี่ยมมาก ค่ะ
เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ผู้สูงอายุต้องใช้รถเข็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านจะถูกดีไซน์ให้สามารถที่จะเดินทางสัญจรในบ้านเนี่ยนะได้โดยใช้รถเข็นก็คือไม่ว่าจะเป็นส่วนของประตูความกว้างของประตู
อืม อืม ค่ะ
นะหรือว่าในส่วนของพื้นต่างระดับต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นราบเพื่อจะให้สามารถที่จะใช้รถเข็นเพื่อเดินทางเข้าไปในจุดของบ้านได้อย่างสะดวกสบาย
อืม อืม น่าสนใจมาก แล้วก็อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่าถ้าหากพูดถึงชื่อชั้นของทาง NC เนี่ยนอกเหนือจากสร้างบ้านสวยน่าอยู่แล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือเขาเนี่ยไม่ลืมที่จะนำพวกเทคโนโลยีทันสมัยนำมาใช้ในการก่อสร้าง เพื่อที่จะให้ลูกบ้านแต่ละคนเนี่ยได้สัมผัสถึงการใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะกับ NC Royal ปิ่นเกล้าเนี่ยโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มเลยนะคะเพราะว่าเขานำนวัตกรรมนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยในการประหยัดพลังงานนะคะเป็นนวัตกรรมจาก SCG ก็คือ Active Airflow System ตัวนี้เนี่ยนำมาใช้ในการก่อสร้างบ้านด้วย ซึ่งเขาบอกว่าตอบโจทย์นะคะกับคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คืออยากจะสร้างบ้านให้เป็นบ้านอัจฉริยะ ที่ทำให้อยู่แล้วอยู่สบายแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยในภาพใหญ่ของการพัฒนาโครงการเนี่ย NC เขาก็ ไม่ละเลยในการที่จะทำให้ที่โครงการนี้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายระดับบน ซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
นักธุรกิจในย่านนี้ต้องการอยู่บ้านที่มีความสะดวกสบายแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยโครงการนี้เขาจะมีจุดเด่นอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน
คือ
เรื่องแรกเลยก็คือว่าเขาจะดีไซน์ให้ตัวของบ้าน แล้วก็พื้นที่ของที่ดินที่บ้านลงเนี่ยในทุกแปลงที่ขายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในย่านนี้เนี่ยต้องถือว่าได้มากกว่า ส่วนเรื่องที่2เนี่ยในเรื่องของการเนื่องจากว่าคนที่อยู่อาศัยเป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้วต้องการความเป็นส่วนตัวสูงๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยดีไซน์ให้ผังโครงการที่นี่เนี่ยในแต่ละซอยเนี่ยมีบ้านแค่
ถูกต้อง
4-6 หลังแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละซอยจะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆ
โอ้ดีมาก แล้วก็แม้ว่าจะให้ความสำคัญนะคะในส่วนของพื้นที่อยู่อาศัยส่วนตัวเป็นหลักเนี่ย แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีในส่วนของ Clubhouse แล้วก็เป็นส่วนของ Facilities ที่เอาไว้รองรับลูกบ้าน หรือว่ากรณีที่บางทีมีแขกมาติดต่อแต่ยังไม่อยากจะเข้าไปคุยในบ้านเนี่ยก็มาเจอกันตรงนี้ได้นะคะ ตรงส่วนของ Clubhouse เนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของสระว่ายน้ำกลางแจ้งแบบนี้ซึ่งแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ แล้วก็มีในส่วนของฟิตเนส แล้วก็มีในส่วนของ Meeting Room รวมทั้งยังมีในส่วนของสวนสาธารณะให้สามารถสูดออกซิเจนได้เต็มปอดด้วย
ทีนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ การดูแลแขกที่ไปใครมาแล้วเนี่ยในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยเริ่มจากรั้วรอบโครงการ
อืม
ความสูงที่เขาให้ไว้มาตรฐานเนี่ยตัวรั้วเนี่ยคือ 3 เมตร
โอ้โห
แล้วก็จะมีบังตาอีก 1 เมตรเบ็ดเสร็จแล้ว 4 เมตรเลยเรียกว่ารั้วรอบขอบชิดเลย
4 เมตร
ในเรื่องของการดูแลการเข้าออกเนี่ยก็จะมีเจ้าที่รปภ.คอยเข้มงวดตรวจตาตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
ซึ่งตรงประตูที่เข้าออกเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบประตูเหล็กกั้นมิดชิดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เข้าออกเนี่ยจะต้องใช้สมาร์ทคาร์ดในการที่จะผ่านเข้าออก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแขกไปใครมาเนี่ยต้องติดต่อรปภ.ก่อน
โอ
รปภ.ถึงจะเปิดให้
้
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัดกุมมาก
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ภายในโครงการทั้งหมดเนี่ยก็จะมีกล้อง CCTV ถึง 54 ตัวเลย ทีนี้ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยโครงการเนี่ยเขาให้ระบบสัญญาณการขโมยในตัวบ้านอยู่แล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเพิ่มระบบ
ค่ะ
IP Phone ด้วย IP Phone เนี่ยก็คือเหมือนกับ
อืม
video door phone นั่นแหละนะก็คือว่ากรณีที่มีแนนมีแขกใช่ไหมแนนอยู่ที่บ้านแล้วมีแขกเนี่ยมาติดต่อที่ป้อมรปภ.เนี่ยรปภ.เขาจะ
ค่ะ ลูกบ้านจากข้างนอก
call ไปหาแนนแนนสามารถที่จะดูที่จอที่บ้านได้เลยว่าคนนี้อาจจะอนุญาตให้เข้าไหมเราสามารถจะเห็นหน้าแขกที่มาก่อนตรงป้อมรปภ.
อืม นี่
เลย
สุดยอดเทคโนโลยีนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือความใส่ใจนะคะที่ทาง NC Housing นั่นแหละเขาจัดเต็มนะคะให้กับลูกค้าของเขานะคะเตรียมอิ่มกับเรื่องราวของโปรเจกต์กันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเปิดชมบ้านกันแล้วคุณผู้ชมคะไปดูซิว่าการออกแบบนะคะที่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตระดับบนเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ
Product Review สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
มาแล้วคุณผู้ชมคะกับช่วงที่ 3 นะคะ ช่วงของ Product Review ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในบ้านตัวอย่างนะคะของโครงการ NC Royal ปิ่นเกล้าแล้วแม่ใหญ่โตโอฬารเหลือเกิน คุณผู้ชมคะจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับตัวของบ้านที่เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดของเขามีอยู่ 2 แบบด้วยกันสำหรับแบบแรกนะคะมีชื่อว่า Proud ค่ะ ซึ่ง Proud เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 280 ตารางเมตร โดยฟังก์ชันจะเป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ให้อีก 2 ห้องด้วยนะ ส่วนอีกหนึ่งแบบเนี่ยนะคะจริงๆเรียกว่าเป็นคฤหาสน์ย่อมๆเลยก็ได้นะคะมีชื่อว่า Luxx ที่บอกว่าเป็นคฤหาสน์เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยของ Luxx เนี่ยมีมากถึง 410 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำพร้อมกับห้องทำงาน และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่ Luxx เนี่ยโดดเด่นมากก็คือว่าเขาจะมีในส่วนของห้องพิเศษที่เรียกว่าเป็น Luxurious Villa จะเป็นเหมือนเรือนรับรองขนาดใหญ่พร้อมกับนวัตกรรมแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ แต่ว่าจะบอกว่าทั้ง 2 แบบนี้ก็มีนวัตกรรมที่ตอบโจทย์กับผู้ใหญ่เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็สามารถจอดรถได้เนี่ย6 คันเลย
วันนี้เนี่ยเราจะรีวิวในแบบ พาว ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของบ้านพาวแล้ว
โถงรับแขก ใช่แล้ว
ซึ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องของโถงข้างในเนี่ยต้องเรียกว่า
ค่ะ
OR สมกับเป็นคฤหาสน์หลังย่อมเหมือนกัน
ใช่เพราะตอนแรกก็ยังถามทีมงานเลยว่า เอ๊ะ แล้วตกลงอันนี้นี่คือ Luxx หรือว่า Proud พอดูแล้วแบบพื้นที่ใช้สอยใหญ่มาก
ใหญ่ใช่ไหม คือพื้นที่ที่เรายืนอยู่นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าอยู่ในส่วนของพื้นที่ตรงกลางระหว่างส่วนของข้างหลังเราคือพื้นที่ห้องรับแขกนั่งเล่นของบ้านซึ่งใหญ่มาก
ใช่แล้ว
นะต่อเนื่องมาเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหาร
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของรับประทานอาหารเนี่ยจุดเด่นไฮไลท์ของเขาก็คือว่าเขาจะเปิดมุมมองด้านหลังที่เป็นผนังกระจกเนี่ยออกไปสู่ส่วนด้านหลังได้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลารับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองด้านหลังสวนสวยๆได้
อืม ใช่ แล้วก็ด้วยความที่พื้นที่โถงกลางเนี่ยคือกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณที่แบ่งส่วนหนึ่งมาทำเป็นโต๊ะอาหารแล้วเนี่ย ก็ยังเหลือพื้นที่อิ่มๆเนี่ยพอให้ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันอย่างสมมติมีเพื่อนมาอยากจะมาปาร์ตี้ hang out หรือว่ามา meeting กันเล็กๆในบ้านก็สามารถทำได้
ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราเดินมาจากข้างหน้าบ้านเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวทางด้านปีกซ้ายมือก่อน
ใช
ซึ่งปีกซ้าย่มือนี่ต้องเรียกว่าเป็นส่วน service ของบ้าน
ถูก
ก็จากแผนที่แล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นครัวปิดขนาดใหญ่แล้วก็พื้นที่กว้างขวางมาก
การแข็งแรง
เรียกว่าไม่จำเป็นต้องต่อเติมเพิ่มเติมแล้วก็สามารถที่จะรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ได้สบายๆซึ่งต่อ่เนื่องไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลานซักล้าง
อืม ใช่ ใช คราวนี้มาดูไฮไลท์ของเรา
เราก็
นี่
สำหรับห้องนี้คอนเซปต์ที่เขาออกแบบมาก็คือเป็นคอนเซปต์ Elder Care ซึ่งเป็นห้องที่เขาเตรียมไว้สำหรับผู้สูงอายุกรณีที่บ้านมี3
ค่ะ
generation ใช่ไหมคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าเนี่ยอาจจะต้องอยู่ห้องนี้เนี่ยก็ใช้ห้องนี้เนี่ยในคอนเซปต์ของการอยู่อาศัยแบบผู้สูงอายุให้ได้อยู่มีชีวิตมีความสุขและสุขสบายในการใช้ชีวิตประจำวันในบ้าน
ค่ะ อืม ยังไง ยังไง
ซึ่งเริ่มแรกก่อนเลยก็คือพื้นเนี่ยเป็น absorption floor
ค่ะ
ซึ่งพื้นเนี่ยด้วยคอนเซปต์ของ Shop Absorption Floor ที่เป็นชื่อเฉพาะของตัวพื้นตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นพื้นที่มีความนุ่มในพื้นผิว
ค่ะ อืม
เรียกว่าเป็น soft floor กรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะพลาดหกล้มเนี่ยเมื่อกระแทกกับพื้นตัวนี้ก็จะช่วยรับแรงกระแทกให้บาดเจ็บน้อยลง
ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งนานเห็นไฟใช่ไหม
ใช่อันนั้นสงสัยมากตอนแรกคิดว่าเป็นดีไซน์
ไฟตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะกรณีสมมุติว่าในยามค่ำคืนผู้สูงอายุเนี่ยพอเอาเท้าลงมาแตะพื้นเนี่ยปกติเราจะมืดใช่ไหมแล้วก่อนจะไปปลั๊กไฟเนี่ยมันไกล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ เขานำทางให้
ไฟเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะเปิดอัตโนมัติเพื่อจะให้เห็นพื้น
อ๋ออู้ดีจัง
ในส่วนของประตูก็จะเห็นว่ากว้างกว่าปกติซึ่งสามารถจะเอารถเข็นเข้ามาได้
โอ้เบลเลอร์เลยอ่ะ
ทีนี้ต่อเนื่องไปก็คือว่าในส่วนของห้องน้ำ
โอ้โห
ห้องน้ำนี่อย่างแรกเลยแน่นอนว่าพื้นเนี่ยก็ต้องไม่มี step เห็นไหมก็จะลาดเชื่อมต่อมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ประตูก็กว้าง แล้วก็เป็นประตูแบบเลื่อน
สไลด์บานสไลด์จะได้ไม่ต้องจับลูกบิดเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้รถเข็นมันก็จะสะดวกมาก
ใช
พอเข้ามาข้างในเนี่ยอุปกรณ์ติดตั้งต่างๆเนี่ยก็จะช่วยที่จะจับ
่ อืมพยุงตัว
ยึดพยุงตัวในการใช้งานห้องน้ำนะใช้งานห้องน้ำ
อื ม ดีมาก
ได้สะดวก อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เป็นอุปกรณ์ที่เขาออกแบบดีไซน์จาก SCG Elder Care Solution เลย่นะ
อื ม ใช
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ได้เลยค่ะ
มาขึ้นมาดูข้างบน
โอ้โหโอ้โหกว้างมาก
กว้างไหม
น่าอยู่มาก
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าข้างบนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย4ห้องโดยที่เป็นห้องนอน3ห้องแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์1ห้อง
ค่ะ อืม ตรงนี้คือห้องอเนกประสงค์
แต่ว่าก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเข้าห้องเนี่ยบ้านหลังนี้ยังดีไซน์ไว้ให้มีพื้นที่ที่เป็นลักษณะของ Family Area ซึ่งเป็นห้องพักผ่อนบนด้วย
ค่ะ โหใหญ่มาก
ใช่เพราะปกติแล้วในยามค่ำคืนเนี่ยกรณีที่ครอบครัวมีกิจกรรมส่วนตัวกันเนี่ยก็อาจจะใช้พื้นที่ข้างบนได้หรือกรณีที่มีแขกข้างล่างเนี่ยทางคุณลูกหรือว่าสมาชิกคนอื่นของบ้านเนี่ยก็สามารถจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
ค่ะ อืม อืม
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในห้อง
สมเป็นห้องผู้บริหาร
Master Bedroom แล้ว ต้องบอกว่าสำหรับห้อง Master Bedroom เนี่ยมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องนอนที่2ก็จะมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ
ส่วนห้องนอนที่ 3 พื้นที่ส่วนของ Family Area แล้วก็ห้องอเนกประสงค์นี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันอีกหนึ่งห้อง ที่เป็นห้องน้ำที่
ค่ะ
service 3 ห้องนั้นนะ
ใช่แล้ว
สำหรับห้องนอน master นี่ไม่ต้องพูดถึงความใหญ่ เพราะว่าใช้พื้นที่เนี่ยเต็มด้านหน้าของบ้านเลย เริ่มจากมีส่วนของเตียงนอน พื้นที่ว่างตรงนี้สามารถจะทำเป็นส่วนของพักผ่อน
ใช
นั่งเล่น่ได้
ใช
แล้วก็จะมีระเบียงไว้สำหรับกรณีที่เราต้องการจะออกไป
่
take view เช้าๆเย็นๆค่ำๆได้
อืม
จากนั้นเนี่ยถัดไปด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนของที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
walk in closet
คือเราต้องชี้กันไกลมากเลยเพราะว่า
ใช่
ห้องกว้างมาก นี่ส่วนของ Walk-in Closet ก็ออกแบบมาได้
ใช่ ซึ่ง walk in closet เนี่ยแน่นอนมันก็ต้องต่อเนื่องมาถึงจนถึงของ
สว ยงามมาก
master bathroom นะ
ใช่ค่ะ ได้ชมรายละเอียดกันไปแบบจัดเต็มแล้วนะคะมาถึงตอนนี้ได้เวลานำเสนอราคาคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการนี้เนี่ยนะคะกับ NC Royal ปิ่นเกล้าเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเขามีราคาพิเศษแต่ว่าคุณผู้ชมต้องรีบเพราะว่าเป็นราคาที่เขาเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่กี่หลังแล้วด้วยนะคะเริ่มต้นค่ะที่ 12,500,000 บาทนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเหลืออยู่ไม่กี่หลังแล้วด้วยเพราะฉะนั้นหากสนใจเนี่ยต้องรีบมาดูแต่ก่อนอื่นให้พี่เมธช่วยวิเคราะห์หน่อยดีกว่าว่าสำหรับราคานี้กับรายละเอียดทั้งหมดที่เรานำเสนอไปเนี่ยความคุ้มค่าเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของกิจการและต้องการที่จะอยู่ในโครงการที่มีความ มีธรรมชาติแวดล้อมตัวบ้านเยอะๆ แล้วก็มีจำนวนยูนิตน้อยๆเพื่อต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ยที่นี่เหมาะมาก
ค่ะ
และที่สำคัญคือสำหรับเฟสสุดท้ายเนี่ยซึ่งมีแค่ 20 หลังเนี่ย
ค่ะ
NC Group เนี่ยยังได้ร่วมกับ SCG ได้นำบ้านดีไซน์ใหม่ที่เป็นนวัตกรรมของ SCG Elder Care Solution เข้ามาใช้ในบ้านรุ่นใหม่ด้วย คุณผู้ชมที่ต้องการอยู่บ้านแบบว่ามีหลาย generation อยู่ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งแก่ชราแล้วอยู่ในบ้านด้วยที่เนี่ยเหมาะมาก เพราะเขาดีไซน์ไว้ที่จะเห็นการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ ที่จะต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขในบ้านที่ตัวเองอยู่ให้มากที่สุด
ค่ะ
สุดท้ายก่อนจะปิดต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเจริญมากๆเลยในการเชื่อมต่อเข้าเมืองทั้งทางด่วนศรีรัตน์กาญจนาภิเษกทั้งถนนตัดใหม่พานกพุทธมณฑลสาย
ค่ะ
2 ซึ่งทั้งสองเส้นนี้เพิ่งเปิดใช้บริการในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีปลายทางอยู่ที่สถานีหลัก2ตรงเดอะมอลล์บางแคอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าทำเลตรงนี้ศักยภาพสูงมาก
ค่ะ โอ้โห ใช่แล้วนะคะดังนั้นใครสนใจค่ะลองแวะมาชมที่โครงการกันได้นะคะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมค่ะชมวันนี้ที่เราออกอากาศไปแล้วเนี่ยอยากจะชมซ้ำนะคะหรือว่าอยากจะย้อนกลับไปชม โครงการอื่นๆที่เราเคยนำเสนอไปแล้วเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube นะคะที่ Home Buyer Guide TV นะคะเข้าไปชมแล้วก็กด subscribe ด้วย ไปชมดูเทปย้อนหลังกันได้ แล้วก็หลังจากนี้เวลาเราอัพเทปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ติดตามกันได้ต่อเนื่อง รวมทั้งอีกหนึ่งช่องทางก็คือที่ Facebook Fanpage นะคะที่ home.co.th เจอพวกเราได้สดๆไลฟ์ด้วยนะคะไลฟ์เนี่ยเจอกันได้ทุกวันเสาร์ 10 โมงครึ่งค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้เป็นประจำทาง Home Buyer Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด
ส่วนวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่เสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ